ออกก้าวไป ตามที่เราต้องการ อาจมีที่ไกลห่างยากเกินก็ต้องทาง แค่เพียงลึกๆในใจ ที่ยังจดจำเรื่องราวที่สองเรามี เก็บไว้อย่างดี ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านมา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ ไม่ว่าจะร้ายดี จะพบว่าเธอ อะไร เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ อยากจะขอบคุณพีๆนะครับที่ เธอพูดก่อนไหม ฉันมาแล้วเธอพูดก่อน
ฉันมาแต่บนสะพานแล้ว ก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆที่ได้มา ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้รู้จักฉันแล้วก็ได้เดินทางทำอะไรสนุกๆแล้วก็ อะไรที่มีความสุขมา พร้อมกันเสมอแล้วก็ ทุกๆครั้งที่ พี่หมดกำลังใจหรือว่าจริงๆพี่รู้สึก ท้อแท้พี่ก็ยังมี Bbillkin ที่อยู่ข้างๆพี่เสมอแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ ก็ อยากขอบคุณเธอมากๆที่คอย support กันแบบนี้ตลอดแล้วก็ ก็จะสัญญาเหมือนกันว่า พี่เองก็จะ support Bbillkin ในสิ่งที่ Bbillkin รัก แล้วก็ พี่ก็ยินดีเสมอกับทุกๆอย่างที่เข้ามาหา Bbillkin พี่ดีใจแล้วก็พี่ภูมิใจมากๆครับที่ ได้รู้จักเขาแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ที่คอนเสิร์ตนี้ข้างๆ Bbillkin ขอบคุณครับ
ครับก็ จริงๆแล้วหมายถึงว่า คอนเสิร์ตคู่นะครับมันเป็นสิ่งที่ เราเคยคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าเราแบบอยากจะมี คอนเสิร์ตคู่กัน สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะเติบโตไปพร้อมๆกันแล้วก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใหญ่ๆแล้วก็ดีๆพร้อมกันอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำ คอนเสิร์ตนี้คู่กับพีพีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต่างก็รู้กันว่าหมายถึงว่า มันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้แล้วก็เหมือนกับว่าฝันกันไว้อะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆ พีพีก็เป็นคนที่ หมายถึงว่า สำคัญกับผมมากๆสำคัญกับผมมากๆเขาเป็นคนที่ อยู่ด้วยกันในทุกๆช่วงของชีวิตอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พีบอกนะครับก็ ขอบคุณพี่พีมากสำหรับ อะไรก็ไม่รู้ที่ หมายถึงว่า เราได้มารู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีเส้นทางแบบทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณพี่พีที่เต็มที่กับ งานในวันนี้มากๆกับการเตรียมตัวในงานนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณย้อนกลับไปตลอด 7-8 ปี 10 ปีที่รู้จักกันมาครับขอเสียงให้พี่ๆหน่อยได้ไหมครับ
บางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญ มันคือความในใจที่เธอไม่เปลี่ยนไป
บางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน
แต่สิ่งที่สำคัญ มันคือความในใจที่เธอไม่เปลี่ยนไป ฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
จะพบหรือเธอ รัก เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ ขอบคุณทุกคนมากที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ